มึงเก็บตังค์ที่หลวงพ่อด้วย
องค์จอมกษัตริย์ชาติสิงห์พระนางนิ่งตระหนักนึก ภายในหัวใจ ไม่สิ้นสึก พระเองยังนึกทวิน ต้องหมดสุข ทุกระทมถูกพรากนม มาจารี เพื่อผืนแผ่นดินแม่เจ้ายินดียอมหมดศักดิ์ศรี สูญสิ้น มันทรมาน เหลือเกินพ่อจึงต้องเดิน ใต้ดิน นึกสงสาร พระบิดา พวกเราหมดปัญญา แล้วหรือ เปรียบเหมือนลูกไก่ อยู่ใน กับมือ หมดทั้งชื่อทั้งกลิ่น เสด็จแม่สีเงินยวง ตกอยู่ในบ่วงสวัสด ของศรีวิเชียรจอมราชผู้เป็นกษัตริย์ใจหิน พ่อควรไปมอบโบนัส ให้กับกษัตริย์ขมิน
เล่าสุดทางทน พ้นทุกข์พระองค์ต้องถูกนินทา ทั่วทั้งสิ้นทรงบรรณา องค์พระชายา มีกลิ่นต้องจากที่นอนหมอนนุ่นจากวงตระกูลสูงศักดิ์จากราชบุตรสุดที่รักยอมเสีย ยศศักดิ์ทั้งสิ้น ท่านทำเพื่อคนทั้งชาติยอมตกเป็นทาสมนทิน
กี่สิบปี หนู นี่เป็นหนุ่ม แม่แม่ ช่วยมาพลมกันละหนูอยากจะไปนอนหนุนตัก คนใหม่ นานนักหลอกนั้น อีกสิบปี จะถึงกำหนดยังไม่ผัวสมดก็แล้วกัน
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลเลยครับ เลขบุญเสกครับ แล้วก็น้องเพชร น้องแฟง ไอเกียไม่มีใครให้ครับไม่มีแม่ตามมาไง
ไม่มีเลย
เออเอ้ยมึงมองดูดีเดี๋ยวต้องมี
มีมีมีแต่คนมีแต่คนมา อุดหนุนสเต็กเรา
ไหนอะร้านพ่อมึงตั้งไหนอะ
อ่ะ
ไหนล่ะร้านสเต็กตั้งไหน ร้านอยู่ตรงไหนกูถามมึงเนี่ย
อยู่ตรงนู้นเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้มึงจะทบคนเดี๋ยวโดนมึงอ่ะ เอาชมอาหน้าเวทีได้แล้วนี่
ไปเรียกเขาลูก
เจ้าภาพไปแล้วครับนี่ นะ
ถวายบังคมพระเจ้าพระองค์ท่านถวายบังคมราชบุตร
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
เจอสุขเถอะลูกพ่อ
เสด็จพ่อแม่ บัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินขอนน้อย ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของแผ่นดินขอหลวงมายาวนาน ไม่นำซ้ำเสด็จแม่ของเก้าของฉัน เสด็จพ่อ ยังส่งไปเป็นนายเฉลยแห่งแผ่นดินขอหลวง ทำไมล่ะพี่เสด็จพ่อ ทำไมเสด็จพ่อ ไม่คิดกอบกู้เอกราชศักดิ์ศรีบ้านเมืองกลับคืนมาบ้างหรือเนี่ย
เขียวมะลิ คำพูดที่เจ้าพูด เจ้ารู้ตัวหรือเปล่า ว่าเจ้ากำลังหมิ่นเกียรติพ่อ ทุกวันนี้แผ่นดินขอนน้อยตกเป็นเบี้ยล่าง ของแผ่นดินขอนหลวง มีหนำซ้ำมเหสีของพ่อ ยังต้องตกต้องไปเป็นเมีย ของไอ้กษัตริย์ แห่งแผ่นดินขอนหลวง ด้วยการแอบอ้างว่าเป็นน้องสาว เจ้าคิดว่าพ่อไม่เจ็บไม่แค้น พ่อเจ็บแค้นมากกว่าเจ้าเป็นร้อยเป็นพันเท่า
เสด็จพ่อแม่
แต่พ่อรอวิธีอยู่เท่านั้นนะลูก จำเอาไว้ด้วย ทุกลมหายใจของพ่อคือแม่เจ้า คือแผ่นดินขอนน้อยแห่งนี้ เจ้ามีเกียรติพ่อ
ขอเดชะพระองค์ท่าน พระศรีอนุชาแสนเชิญ ได้มีคำสั่ง ให้มามาบอกพระองค์ท่านธรรมราช ให้กีทากองทัพสู่คอนหลวง ส่วนพระศรีอนุชาแสนเชิญ จะคอยเปิดประตูรอรับพี่ก่อน
เป็นความจริงนะ
เสด็จพ่อไม่ยัง
ขอเดชะพระเจ้าพระองค์ท่าน ตอนนี้เป็นโอกาสดีของพวกเราแล้ว พระองค์ท่านจะทำการสิ่งใดเร่งสั่งเก้าหม่อมฉันมาเลยพระเจ้าค่ะ
เห็นไหมเทว
เสด็จพ่อไม่ยัง
ในที่สุดวันนี้ก็ต้องมาถึง วันที่พ่อจะกอบกู้เอกราชกลับคืนมา ทหารทุกคน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
จัดเตรียมกองทัพให้เรียบร้อย วันนี้กูจะเดินทางไปยังแผ่นดินขอนหลวง กอบกู้เอกราชกลับคืนมาและที่สำคัญ ชิงตัวสีเงินยวงเมียรักของกู กลับคืนมาให้จงได้
รับได้เก้าไม่เก้าพี่เสด็จพ่อ
สั่งทหารเตรียมทัพ เออด้วยฉับไว กูจะยกทัพไทยเออไม่มุ่งหน้า
เสด็จพระองค์ท่าน
วันนี้เจ้าจะได้แม่ของเจ้ากลับมาสู่อ้อม กลับมาอีกครั้ง พ่อจะทำเพื่อเจ้าและทำเพื่อขอน้อง
จะไปทวงแม่เจ้าเออเอากลับมา แม่ใครความหน้าเออจะฆ่ามัน
ทุกคน ยกกองทัพได้
เสด็จแม่เสด็จเพื่อ
ขอปรับศิลปินฝ่ายหญิงครับ
มาฟังพ่อไว้
จะคือแสงยานุภา พ่อนำทัพ ลูกเป็นทุกข์อย่าหา ว่าลูกลุ่มลำสงครามนั้นคือความตายเป็นเครื่องหมาย น้ำตา
สอนพ่อ
เขาสร้างคน มาเข็นฆ่ามีแต่คนบ้า บงบาน สงครามนั้นคือเล็บเขี้ยว ที่เอาไว้เคี้ยวฆ่า คน มนุษย์ไม่ยอมจำนนความตายจึงล้นสนาม มนุษย์จะสิ้นแผ่
ดินจะสอกเหลือแต่สัตว์โลกที่สาน เสด็จพ่อเพคะ ที่ผมฉันมาในครั้งนี้ ผมฉันอยากจะขอร้องเสด็จพ่อ อย่าออกทัพเลยนะเพคะ สงครามมีแต่ความสูญเสีย มีแต่ความตาย หม่อมฉันไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ที่จะต้องสูญเสียเสด็จพ่อไปอีกคน
ลูกหญิง เจ้ามาห้ามทัพพ่อไว้ ทั้งทั้งที่พ่อจะเดินทางยังแผ่นดินขอนหลวง นำเอกราชกลับสู่ขอนน้อยและที่สำคัญ พ่อต้องนำตัวแม่ของเจ้ากลับคืนมาเจ้ามาห้ามพ่อไว้ทำไมล่ะลูก
เสด็จพ่อไหมคะ และที่เป็นแบบนี้ มันเป็นเพราะใครเหรอไหมคะ ที่หม่อมฉันต้องสูญเสียเสด็จแม่สีเงินยวง ที่เราจะต้องเสียแผ่นดินขอนน้อยไป ไม่ใช่เป็นเพราะเสด็จพ่อเหรอไหมคะ
ลูกหญิง
ที่ยอมมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับแผ่นดินขอนหลวง
ใช่มันเป็นการกระทำของพ่อแต่วันนี้พ่อจะกลับออกไปขอเอกราชกลับคืนมา
ไม่ไหมคะ
ถอยทัพพ่อไปครับ
เมียของฉันก็ไม่ยอมให้เสด็จพ่อไป
พ่อบอกให้เจ้าถอยไป
ไม่ไหมคะ
ถอยไป
ไม่
บอกให้ถอย
เสด็จพ่อ
พระพี่นาง
เสด็จพ่อ อย่าไปเลยนะไหมคะ เสด็จพ่อ
พระพี่นาง
เสด็จพี่ผมฉันขอร้องเสด็จพี่ไหมคะ